หนูมีอะไรให้ดูนะคะ หนูมีมายากล
อะไรคะ
เห็นท้องหนูแวบๆแบบนี้นะคะ
อะไรคะ ค่ะ
หนูแวบท้องค่ะ
<laughs>
เอาลองบ่แบบดูบ่
อีหยังก่อ
มายากลเอียง
ไม่ ต้องเอื้องแม่ใคร
บ่อยขายบ่อยขายแนวนี้
บอ
อย่ามาแกงคนยังมาหา
แต่ว่าบ่ บ่เป็นเบาเล่นได้มื้อนี่
คนยังมาหาแกงเจ้าของบ่เอาเด้
วันนี้ย่าลงมาอาบน้ำข้างล่าง แล้วก็เปิดประตูห้องตัวเองไม่ได้ เปิดจะได้ก็เปิดว่าเข่าเมียจะว่ายังคือเปิดว่าเข่าจะหูบ่
เปียคือเปิดพ่อเขา
ไปนั่งร้อยกินบักกันบักเซลดองคอยเอาดากตัดประตูไว้เนาะ ไม่เป็นยังคือซุกประตูว่าเขาว่า
เออ
มันต่ำน้องอาอายลูก
เออ เอาบอกพี่น้องหน่อยวันนี้มีเพลงคู่ไหม
วันนี้มีเพลงคู่เหมือนเดิมนะคะ เพลงเก่าเพลงเดิมค่ะ
<laughs> พี่การมา
เพราะว่าพี่จ๋ายังไม่ได้แกะเพลงเลยค่ะ
พี่การ
หนูก็ยังไม่ได้แกะ
ไม่ต้องโทษพี่จ๋าค่ะหนูแหละไม่แกะเพลงไรหน้าหนูจะร้องได้ไหมเพลงใหม่หนูต้องร้องได้นะคะจะเซไปมานี่ มาบอกพี่น้องก่อนไม่ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องก่อนว่าไลฟ์วันเสาร์หน้าเป็นยังไง
ค่ะ และวันเสาร์หน้านะคะ
เออ <laughs> ไลฟ์วันเสาร์หน้าหนูจะร้องเพลงคู่เพลงใหม่
หนูจะร้องเพลงคู่เพลงใหม่ค่ะ
แต่ว่าไลฟ์นี้ดูเพลงเก่าไปก่อน
แต่ว่าไลฟ์นี้ทนดูเพลงเก่าไปก่อนค่ะ
แต่ก็ต้องเข้าไลฟ์นะคะ
แต่ก็ต้องเข้าไลฟ์นะคะ
เพื่อสนับสนุน
เพื่อสนับสนุน
หมอลำเสียงวิหคค่ะ
หมอลำเสียงวิหคค่ะ
เดี๋ยวพ่อหนูจะไม่มีเงินทำวง
เดี๋ยวพ่อหนูจะไม่มีเงินทำหน้า
<laughs> ทำวงไม่ใช่ทำหน้า
ทำหน้าค่ะ
เอ อ
อีกช่างหน่อยก็จะได้ง่ายอีก
<laughs> เฝ้าไปตัวทีบตัวเด่นนะโอ้ย
เฮ้ยเบาไปทั่วที่ดีเลย
คุณย่าคะ
ค่ะค่ะ
รู้ไหมคะเดี๋ยวนี้พ่อยิ้มยังไง
ยิ้มยังไงลูก พ่อยังอ้าปากไม่ได้ลูก พ่อยังอ้าปากไม่ได้เดี๋ยวพ่ออ้าปากได้พ่อก็จะลงมา เล่นละครให้ดู
คุณย่าคะ
ค่ะ
เวลาพ่อหายให้ลูกนะคะ พ่อหายแบบนี้ละค่ะ
อันผู้เดียวขีดขีดขีดตำปาดตบปากมันตะหน่อยแต่มันคือปากเป็นเลยแต่ดิ
เรื่องนี้ต้องโทษคุณย่าลำนะคะ
<laughs> นี่โทษคุณย่าลำ คุณย่ารับเอาเช็ดอีโมตีปากหลานที่มาปากปิ่นตะหน่อยเถอะ ว่าแงบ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 หายใจทั้งใดหายใจทั้งปอดหรือจะหายใจทั้งปาก
ผิวหนัง
<laughs>
โอ้ยเนาะขอย่านเด้อขอย่านหลานเราจะสิ
แถเกกิลีเอาฝากพี่น้องเขาไล่สดครับสีบ้องให้น้องทั้งสองลองเพลงให้ฟังนะครับใครอยากจะฟังน้องดน
ใครอยากจะฟังซื้อกลุ่มปิดนะคะ
จ้าใครอยากจะฟังซื้อกลุ่มปิดนะครับเข้าไปรับชมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในกลุ่มปิดบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทลิงก์ปักหมุดด้านล่างครับที่เพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ
ค่ะ